จริงๆที่นี่มีบริการอะไรและบริการใคร
อย่างแรกเลยนะครับ อย่างที่บอกว่าพอคอนเซปต์คำที่บอกอาหารเป็นยามาเนี่ยสิ่งมันสำคัญที่สุดคืออาหาร อาหารที่มันสำคัญกับเราคืออาหารที่ไม่มีสารพิษ
อือฮึ
แล้วกินได้ทุกวัน แต่ที่สำคัญกว่าที่กินได้ทุกวันเนี่ยมันคือราคาจับต้องได้
ค่ะ
หรือมากไปกว่านั้น ถ้าเกิดเรากินอาหารไม่อร่อย
ทุกคนจะนึกถึงความไม่อร่อยอร่อยไหมคะ
โอ้โหข้าวมันไก่แล้วกัน มันไม่ควรจะเป็นอาหารสุขภาพที่สุด แต่ว่าร้านอาหารสุขภาพเราสามารถทำข้าวมันไก่เนี่ยให้ได้สุขภาพได้
ค่ะ
เดี๋ยวผมก็เลยไปพิสูจน์มานี่แหละ
ไปมาแล้ว
นี่เมนูเด็ดต้องมาแล้วต้องสั่งเนี่ยคือข้าวมันไก่แล้วพวกอะไรเขามีหลายอย่างจิ้มแจ่วปลาแซลมอนแล้วก็ต่างๆกันนะ
อันนี้อยู่ที่ลาดพร้าว 89 แล้วนะคุณผู้ชมหนูแหม่มเคยไปกินตอนนู้นอยู่ที่บางไทรใช่หนู
ครับผม
บางไทร
ไปกินมาแล้วข้าวมันไก่อร่อยมากแต่เป็นอาหารสุขภาพนะคุณผู้ชมขา
ครับผม
ตอนนี้มีที่ลาดพร้าว 89 ชั้น 1ชั้น 1
ครับผมซึ่งเราเปิดให้สำหรับคนที่พักอาศัยอยู่ข้างในด้วย แล้วก็เราเปิดให้กับคนภายนอกด้วยนะครับ
ค่ะ อือหือ
ก็อย่างที่บอกว่า ถ้าชีวิตเรากินอาหารแล้วไม่สุนทรีเราก็สุขภาพจิตแย่ไม่รู้จะมีชีวิตอยู่ไปทำไมนะครับ ตรงนี้คือสิ่งสำคัญที่สุด ดังนั้นก็คือบอกว่าชั้นหนึ่งเราเนี่ยก็คือต้องมีร้านอาหารเพื่อสุขภาพที่รสชาติดี
ค่ะ ค่ะ
นะครับ แน่นอนว่าโรคภัยไข้เจ็บไม่เคยตามหนีใคร
ค่ะ
ดังนั้นเรามีคลินิกก็คือเป็นคลินิกพวกเฉพาะทางทางด้าน NCD เป็นหลัก NCD กับพวกเบาหวานความดันสารพัดสิ่งโรคที่ไม่ได้เกิดจากเชื้อโรค
ค่ะ
เป็นโรคพฤติกรรมแต่ร้ายแรง
โรคที่มาจากการใช้ชีวิต
ถูกต้องครับผมซึ่งตรงนี้ก็บอกว่าเราพอเรามีคลินิกข้างล่างเสร็จเรียบร้อยผู้ที่พักอาศัยอยู่ข้างบนเนี่ยอย่างที่บอกว่าพออายุ 60 65 70 แล้วเนี่ยมันก็จะมีเบาหวานความดันถามหา
อืม
ตรงนี้เราก็โอเคลงมาตรวจได้มีแลบที่จะคอยบริการกัน นอกจากนั้นแล้วในชั้น2เนี่ยเราก็มีแพทย์แผนจีน สปานวดเราก็มีพร้อมบริการไว้ให้
ค่ะ
ชั้น 2 ก็จะเป็นกึ่ง Public หน่อย นอกจากนั้นแล้วชั้น 2 เรายังมีตัว Medical Fitness
อืม
ซึ่งตรงนี้มันสำคัญมันต่างจากฟิตเนสตรงที่เรามีเจ้าหน้าที่มาคอยดูแล ไม่ให้เราออกกำลังกายมากจนเกินไป จนมันเกิดอักเสบเลยแล้วก็ตาม หรือแม้กระทั่งเราจะกายภาพบำบัด ตรงนี้ก็ดูคนเป็นโรค
ค่ะ
stroke เราสามารถดูแลได้
ค่ะ
ตรงนี้คือชั้น 2 ชั้น 3 เองก็จะเป็นส่วนที่พักสำหรับผู้ที่จะเข้ามารักษาหรือมาเข้าคอร์สครับผมสถานการณ์
สันทนาการค่ะออกกำลังกายเต้นค่ะมีคลาสีให้สำหรับผู้สูงอายุหรือบางท่านอาจจะอยากลงมาจอยกับเพื่อนๆใช่ไหมคะ
ครับเราก็ม นี่แหละครับสิ่งสำคัญคือสังคมเขาบอกว่าเราเองเนี่ยเราเงินไปซื้อตัวที่เป็นตัวคอนโดได้
ก็ลงมาได้ ค่ะ
แต่เราซื้อเราไม่รู้ว่าคนที่อยู่รอบข้างเราจะเป็นใคร
อือฮึ
แต่การเราอยู่ในสังคมที่ทุกคนสนใจเรื่องอาหารสุขภาพหรืออะไรก็ตาม แล้วก็พร้อมที่จะเติบโตสุขภาพดีและแก่ไปด้วยกัน อันนี้เป็นเรื่องสำคัญมาก
อือฮึ ค่ะห้องพักเป็นยังไงบ้างคะเราเน้นเรื่องอะไรเป็นหลัก
ห้องพักเนี่ยครับอย่างที่บอกเรื่องแรกเลยเนี่ยผมก็บอกว่า
นี่คุณผู้ชมค่ะ
1 มันต้องเป็น universal design
อืม
โดยมี friendly design ร่วมอยู่ด้วยนะครับ
ค่ะอืม
ดังนั้นผู้สูงอายุมีความจำเป็นจะต้องเปิดไปเสี่ยงกับน้ำลื่นพื้นลื่นอะไรก็ตามสามารถใช้ตรงนี้ได้เลย หรือแม้กระทั่ง
อืม
ประตูไซส์นี่เราสามารถที่จะเกิดอะไรก็ตามเราเข็นเตียงเข้าไปได้เลยนะครับผมแล้วก็คือเส้นทางเนี่ยก็จะ
ค่ะ
through ห้องน้ำคือเป็นเส้นตรงอะไรหมดเลย ดังนั้นสเกลทุกอย่างที่เราทำมาเนี่ยมันสามารถที่จะปรับใช้สำหรับเมื่อเกิดมีอาการป่วย
ค่ะ
หรือเกิดใช้กับตัวที่เป็นวีลแชร์ได้
บางทีผู้หลักผู้ใหญ่ที่เวลาไปพักแน่นอนเรื่องของความไม่สบาย อาจจะมีโรคประจำตัวป่วยไข้กลางค่ำกลางคืน ใครจะดูแลคะ
นั่นก็คือเราก็มีคลินิกอยู่ด้านล่าง คลินิกเนี่ยเราก็จะขอให้มีพยาบาล
ค่ะ
ขึ้นมาดูแลตามชั้นต่างๆ ซึ่งตรงนี้เราก็มั่นใจได้ว่าเราเจ็บป่วยเล็กน้อย เราปรึกษาพยาบาลได้ติดต่อได้แต่ว่าตอนกลางคืนเราเองก็จะมีพยาบาลดูแล
อืม
เกิดฉุกเฉินจริงๆ CPR ขึ้นมาเสร็จเรามีรถพยาบาลครับ เราสามารถวิ่งออกไปได้เลย คือไปหาโรงพยาบาลที่อยู่ใกล้เคียงได้
ฉุกเฉินไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวล
ครับผม
เราดีลไว้หมดแล้วทุกเส้นทางคุณปลอดภัยแน่
ถูกต้อง